สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cute Dogs ครับผม ตอนนี้เป็นช่วงเวลากำลังออกหากินครับ โอ้ยง่วงนอนแล้วอ้วน <laughs> คึกคืนจริง ดูครับดู อ้วนอ้วนรู้อ้วนรู้อ้วนรู้ อ้วนรู้อ้วนรู้ ว่าหนมอยู่ตรงไหนอ้วนรู้ วัด วัด <laughs> มันจะคึกอะไร คืออารมณ์ประมาณบอกว่าอยู่โต๊ะพ่ออยู่โต๊ะไปเอามาได้ละอยู่โต๊ะ <laughs> เดี๋ยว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  จะแถไปถึงไหนนี่อ้วน ดูคึกคืนมากครับเพราะว่ารู้ว่าอยู่โต๊ะมีไก่อบ เดี๋ยวเดี๋ยว จะแถอะไรเยอะแยะอ้วน มันคึกคืนมากเลยนะวันเนี้ย ไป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  เดี๋ยวพ่อไปเอาให้กินมา มานั่งดีๆก่อนมานั่งดีๆก่อน อ้วน อ้วนมานั่งดีๆก่อนนั่งลง นั่งลงเดี๋ยวไปเอามาให้ หกนะ กินแล้วก็ต้องเป็นเด็กดีนะครับ นั่งลงก่อนครับ นั่งลงดีๆดิ จะมานั่งใกล้ทำไมเนี่ย น้ำยังไม่อาบครับจนถึงวันนี้ หมอมแมมมาก ตอนแรกว่าจะอาบแล้วแต่ พอมันอากาศหนาวครับ มันต้องอาบประมาณสักเที่ยงครับถึงน่าจะดี เพราะว่าตอนนั้นแดดยังออกอยู่ แต่พอเลยมา4 โมงแล้วมัน เหมือนอากาศจะเย็นแล้วครับก็เลยไม่ได้อาบกันเลย อ๋อลืมไปอีกครับผมต้องขอบคุณนะครับผม PPFC ที่ ซื้อไก่อบมาให้นะครับ อบไก่อบแห้งครับ อร่อยมากขอบอก อร่อยไหมอร่อยดูที่การกินดูครับ <laughs> บางท่านก็จะอาจจะบอกว่าที่กินอะไรมันก็อร่อยหมด <laughs> ค่อยๆค่อยๆ มันอร่อยมากเลยนะกินแบบ หายหมดหายหมดอ่ะ เข้าปากปุ๊บหายเข้าปากปุ๊บหาย เริ่มไม่ทันใจแล้วเริ่มไม่ทันใจแล้ว มันแย่งมาจากมืออีก หมดแล้วอ้วน หมดไปถุงหนึ่งแล้ว หมดแล้ว <laughs> หมดแล้ว หมดในถุงหนึ่งแล้ว โอเคครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับผม ขอบคุณมากเลยครับ ดูท่าเดิน ก็ยิ้มกระหย่องมาก <laughs> เอา โอเคครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมผม ขอบคุณครับ มันหมดแล้ว ไม่ได้โกหก ไม่ได้โกหกผมว่าไม่ได้โกหกมันหมดจริง โอเคครับ